ตัวล่าง13นะ132นะรู้สึกน่าจะได้อยู่นะตัวล่างอ่ะ เนี่ยผมไม่อยากเล่นพัดเลยอ่ะ ตัวบนนี้125นะ ติดดีชิบหายแม่ง วันที่หน้าไหม โอ้ยเขาเล่นพักกันหมดเลยอ่ะตัวล่างก่อนไหม เยี่ยมต้องลดเลทตัวล่างก่อนอ่ะ ลดเลทว่าตี โอ้โหแม่งดูลมดิ เยี่ยอย่างอวยอ่ะ ตัวบนก็ได้นะถ้าลดตัวล่างไม่ได้ก็ลดตัวบนนะ สักตัวก็ได้ พอได้นั้น ผมลดตัวบนแล้วกัน บัตรซบมากลมอ่ะ แบบ นั่นลดเลทแล้วเหรอ นั่นลดเลทแล้วเหรอ รู้เป็นไรเลทลดแม่งอย่างแรงอ่ะ มันเป็นเปอร์เซ็นต์ไงลดเลทแล้วมันมีความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ไง เฮ้ยมึงอย่ามาอยู่ใกล้ๆเลยเพื่อนอยู่ไกลๆหน่อย ลดปะ ไม่โดนสาธุ99โดนวะ ตัวหลังก็ได้ตัวหน้าก็ได้แล้วแต่เลย ลุ้นน่ะบอกเลยว่าลุ้นจัดน่ะ ไม่ติดใช่ไหม อุ้ยจริงๆน่ากดอันนี้เนาะ ล้างได้บ่ ล้างไม่โดนนะ เรียบร้อยครับเสียล้างไปแล้ว เพราะถ้าเป็นผมผมพาตัวล่างนะ ถ้าเป็นผมผมพาตัวล่างนะตัวบนน่าจะพาไม่โดนอะ ว่าแล้ว ตาคุณจรินไหม ไม่ตาเขาว่ะ สวัสดีครับเดี๋ยวก็กดบวกหนึ่งก็ได้นะ ไม่ต้องกดสิมันตีปกติเนาะ อยากจะเล่นเลยอะแม่งติดไอ้นั้นอะ ตีปกติเลย หรือไม่ก็ตี แล้วแต่นะ เพราะว่ามันตีคุณอะมันตีทีเดียวโล่น่าจะหายอะ บาเรียน่าจะหายนะ อย่ารีบนะอย่ารีบตีเรียบร้อยไม่ติดแช่แข็งนะเธอหน้าผมเก็บมันโอ้โหยังไม่ได้ว่ะ ขาดอยู่อีก10หน่วย มันพาวปะ ขาดอยู่10หน่วยอ่ะ คุณจรินมีพาวไหม ถ้ามีพาวอัดมาเลยนะ ถ้ามีพาวอัดมาเลย ชิบหายมันไม่ใช่มันวะ เดี๋ยวเก็บมันก่อน น่าจะได้อีก เก็บมันก่อน ร้อยครับรีเจนตก